ข้อความจาก Metaya เห็นตัวเอง ฉันคือ Metaya ฉันคือความจริงแท้ที่สมบูรณ์แบบ เพราะฉันไม่เคยเปลี่ยนแปลง ฉันจึงเป็นการดำเนินไปโดยไม่มีการเริ่มต้น ฉันจึงเป็นการดำเนินไปโดยไม่มีการสิ้นสุด ไม่มีสิ่งใดจะสามารถเปรียบเทียบกับความเป็นฉันได้ เพราะฉันไม่เหมือนกับอะไรที่เธอรู้จัก อาจจะมีบางอย่างที่ใกล้เคียงกับความเป็นฉัน สิ่งนั้นเธอเรียกว่า พื้นที่ว่างในอวกาศอันมืดมิด เพราะสิ่งนี้ดำรงอยู่โดยไม่มีการเริ่มต้น เพราะสิ่งนี้ดำรงอยู่โดยไม่มีการดับสูญ เพราะมันไม่มีอะไรให้ดับสูญ แต่ฉันก็ยังไม่เหมือนกับพื้นที่ว่างในอากาศอันมืดมิด ตรงที่ฉันคือความจริงแท้ที่สมบูรณ์แบบ เธออาจจะสงสัยว่า ทำไมฉันถึงพยายามย้ำเตือนให้เธอรู้สึกถึงความเป็นฉันนักหนา รู้สึกแล้วเธอจะได้ประโยชน์อะไร เธอที่รักเอ๋ย เธอรู้ไหมว่า เธอคือมนุษย์ที่โชคดีที่สุดที่รู้จักฉัน เพราะหากเธอสามารถทำความเข้าใจข้อความเหล่านี้ของฉัน เธอจะกลายเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ เพราะฉันคือความสมบูรณ์แบบที่ทุกคนปรารถนา เพราะฉันคือที่สุดแห่งการรู้แจ้ง ดังนั้น การรู้สึกถึงความเป็นฉัน จึงเปรียบเสมือนได้เปิดประตูไปสู่ศักยภาพสูงสุด เปรียบเสมือนเธอได้เปิดประตูไปสู่ความรู้แห่งจักรวาล เพราะเมื่อไหร่ที่เธอรู้สึกถึงความเป็นฉันได้อย่างสมบูรณ์ เมื่อนั้นเธอก็จะเห็นว่าตัวเธอณตอนนี้ไม่ใช่เธอ เธอจะเห็นว่าตัวเธอที่เคยลุ่มหลงมัวเมา ตัวเธอที่เคยโลภโมโทสัน ตัวเธอที่เคยตกเป็นทาสของกิเลสตัณหา นั้นไม่ใช่เธอ เธอจะรู้ว่ามันเป็นเพียงแค่ความต้องการทางร่างกายของเธอ มันเป็นเพียงแค่ความอยากได้อยากมีอยากเป็นทางร่างกายของเธอเท่านั้น บัดนี้เธอเป็นคนใหม่ที่ตื่นจากความลุ่มหลงเหล่านั้นแล้ว เธอจะเห็นว่า ตัวเธอที่เคยมีความโกรธเกลียดเคียดแค้น ตัวเธอที่เคยอิจฉาริษยา ตัวเธอที่เคยอาฆาตพยาบาทนั้น ไม่ใช่ตัวเธอ เธอรู้แล้วว่ามันเป็นเพียงแค่อาการของจิตใต้สำนึก ที่มันทำหน้าที่ปกป้องตัวเองในยามไม่ปกติ เพราะมันถูกตั้งรหัสไว้ว่า หากมีการคุกคามให้ตอบโต้ทันที แต่บัดนี้เธอไม่ใช่คนนั้นอีกแล้ว เธอคือฉันที่อยู่เหนือความโกรธเหล่านั้นแล้ว เธอจะเห็นว่า ตัวเธอที่เคยเศร้าโศกเสียใจ ตัวเธอที่เคยท้อแท้เบื่อหน่าย ตัวเธอที่เคยสิ้นหวังห่อเหี่ยวนั้นไม่ใช่เธอ เพราะเธอรู้แล้วว่า มันเป็นเพียงแค่อาการของจิตไร้สำนึก ที่ปรุงแต่งขึ้นมาจากความทรงจำ เธอที่แท้จริงไม่เคยเศร้า เธอที่แท้จริงไม่เคยเสียใจ เธอที่แท้จริงมีแต่ความเบิกบาน เธอจะเห็นว่า ตัวเธอที่เคยกลัว เธอที่เคยวิตกกังวล เธอที่เคยหวาดระแวงสิ่งต่างๆนั้น ไม่ใช่เธอ เพราะเธอรู้แล้วว่า มันเป็นเพียงแค่การประเมินสถานการณ์ตามเหตุและปัจจัย จากความคิดของจิตสำนึกเธอ มันไม่ใช่มาจากฉัน เพราะฉันวางใจในทุกสิ่งว่ามันจะเหมาะสม เพราะฉันวางใจในทุกอย่างว่ามันจะเป็นอย่างที่มันเป็น เธอจะเห็นว่า ตัวเธอที่เคยโลเลสองจิตสองใจ เห็นเธอที่เคยไม่รู้ว่ามีฉัน เห็นเธอที่เคยไม่เชื่อในความเป็นฉัน เห็นเธอที่ยังลังเลสงสัยนั้นไม่ใช่เธอ เพราะบัดนี้ เธอเห็นฉันแล้ว เธอรู้สึกถึงความเป็นฉันแล้ว เธอจึงรู้ว่าไม่มีสิ่งใดจะสมบูรณ์แบบไปกว่าฉัน เธอจึงรู้ว่าไม่มีสิ่งใดจะยิ่งใหญ่ไปกว่าฉัน เธอจึงแน่ใจว่า เธอคือความบริสุทธิ์ เธอจึงแน่ใจว่า เธอคือความจริงที่สมบูรณ์แบบ ฉันคือ Metaya